เหมือนไม่ไม่ค่อยได้พัฒนาหรือว่าเปลี่ยนอะไรไป ก็ เหมือนแบบเด็กก็มีความคิดที่แตกต่างกันไป
สิ่งก็คือว่ารูปธรรมของ
มาจากหลายๆที่แล้วก็
ผลที่ที่เราเปลี่ยนแปลง
สถานการณ์
มันจะดีกับการศึกษา
ยุคสมัยก็เปลี่ยนมันก็
อย่างไร
แต่ว่าเรายังเรายังใช้
เช่น เราบอกว่า
ตำราอันเดิมวิธีการสอนแบบเดิมๆซึ่งมันแบบ
เปลี่ยนเนี่ยแน่นอนเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนในทางที่ดีขึ้นโรงเรียนดีขึ้นไหมอย่างไร
มันเป็น มันเป็นสิ่งที่ดีในอดีตแต่ว่าในวันนี้มันอาจจะมีข้อจำกัด
นักเรียนดีขึ้นมีแห่งการเรียนรู้ดีขึ้นหรือมีความคิดนอกกรอบไหม
สูตรเนี่ย ปัจจุบันในการศึกษาในพื้นที่หรือว่าที่ที่โรงเรียนนะเนาะส่วนมากจะเป็นหลักสูตรแบบตายตัวอยู่ในห้องเรียนไม่จะไม่ไม่พาเด็กเนี่ยออกมา เรียนรู้สังคมภายนอกหรือว่าแม้กระทั่งบริบทในภายนอกของในชุมชนนะก็ไม่สามารถจะไปเรียนรู้ได้ ถ้าคือคิดว่าถ้าเป็นในเรื่องของหลักสูตรเนี่ยถ้าปรับ ปรับให้เข้ากับไอ้วิถีหรือว่าให้สอดคล้องกับพื้นที่บริบทเนี่ยมันน่าจะดี
รูปแบบในการศึกษาคือมัน มันอยู่ในห้องเรียนครับ ปัญหาที่พบในตอนนี้ที่รู้สึกได้คือว่า ผู้เรียนในตอนนี้มีใครรู้สึกจำได้จำจำหมายหมายถึงว่า มีประสบการณ์หรือว่ามี มีความหลังกับความทรงจำกับการเรียนมาก มากกว่าในห้องเรียน หรือว่ามากกว่านั้นบ้าง อาจจะมีมีบ้างแต่ว่าผมคิดว่ามันเป็นประสบการณ์ที่คือทุกคนเข้าใจว่ามันจะอยู่ในห้องเรียนตลอด อยู่ในห้องสี่เหลี่ยมๆแล้วเข้าใจว่า ถึงวิชานี้ต้องเข้าไปเรียนก็คือที่นั่งประจำ ที่นั่งประจำอะไรเงี้ยก็คือนั่งที่ซ้ำๆทำรูปแบบเดิมๆกับอาจารย์คนเดิมๆคือมันซ้ำๆกับรูปแบบที่มันยึดติดรูปแบบที่มันตายตัวทำให้ผู้เรียนไม่เกิดความสร้างสรรค์ไม่เกิดความคิดที่มันออกนอกกรอบไปจากสิ่งที่ มันซ้ำๆเดิมๆ แต่ที่ต้องการอยากจะบอกคือว่าบางครั้งก็คงคงคงไม่ต้องเรียนมันมากขนาดนั้นก็ได้มั้งคงไม่ต้องไปเรียนเยอะขนาดนั้นก็ได้มั้งคือบางคนมีทั้งคนที่ชอบและไม่ชอบใช่ไหมครับมีทั้งคนที่ที่อยากเรียนอย่างอื่นบ้างนอกจากหลักสูตรที่กำหนดว่าคุณต้องเรียนตัวนี้ต้องเรียนแบบนี้เรียนอย่างนี้
เหมือนคณิตศาสตร์เนี่ยค่ะ เราเรียนยกเลขยกกำลังเราไม่เคยได้ใช้ค่ะ ใช้จริงแค่บวกลบคูณหาร
แล้วทุกคนเรียนเหมือนกันหมดจบออกมา ถ้าอยากเป็นครู สอนสังคมคุณต้องเรียนแบบนี้แบบนี้หมดไม่มีโอกาสไม่มีสิทธิ์ที่จะไปเรียน ตัววิชาหรืออย่างอื่นที่คุณแบบคุณอยากเรียนมากเลยแต่คุณก็อยาก อยากเป็นครูสอนสังคมแต่คุณไปอยากเรียนวิชาอื่นที่มันข้าม สิ่งที่มันข้ามหลักสูตรมันมันไม่มันไม่ได้อยู่ในหลักสูตรที่เขาสอนให้คุณเป็นครูสังคมอะไรเงี้ยมัน มันเป็นสิ่งที่ มันไม่เน้นกับผู้เรียนและไม่ตามใจผู้เรียนสุดท้ายผู้เรียนก็ไม่ได้มีความสุขกับการเรียนอะไร
ครูเนี่ยค่อนข้างที่จะ ไม่เข้าพวกไม่เข้าชุมชนไม่เข้าอะไรน้อยคนที่เป็นครูแล้วก็เข้าใจชุมชนแล้วก็ก็คือ มันทำให้ครูเนี่ยไม่ผูกพันกับผู้เรียนไม่ผูกพันกับชุมชนเนาะครูสมัยก่อนนี่ผูกพันกับผู้เรียนแล้วก็มีความสัมพันธ์กันไปตลอดนะแต่ว่าครูหลังๆมาเนี่ยก็คือเน้นสอนวิชาการมากเกินไปแล้วก็ ความสัมพันธ์เนี่ยไม่มีถ้าความสัมพันธ์ไม่ไม่มีจิตวิญญาณความเป็นครูเนี่ยมันก็สอนเขาเรียกว่าอะไรสอนตามสอนตามอาชีพ ไม่ได้สอนตามจิตวิญญาณที่อยากเป็นครูเนาะก็คือสอนเพราะว่า ได้เงินเดือนจากความเป็นครูก็เลยก็เลยไปสอนก็คือ ไม่ได้ใส่ใจกับผู้เรียนอะไรมาก คนคนที่ชอบสั่งสอนคนหรือว่าสอนคนเป็นนี่มันไม่มีโอกาสที่จะไปอยู่ในตำแหน่งที่มันเป็นครูเนาะก็คือครูที่ไปเป็นครูก็ก็เพราะว่าท่องจำได้สอบได้ก็คือคนพวกนี้ไม่เล่นกับใครอยู่แล้วตั้งใจสอบตั้งใจเรียนตั้งใจเล่นแล้วก็ ไปเป็นครู เพราะแล้วครูที่เข้าใจการศึกษาจริงๆแล้วนี่มันไม่ค่อยมีโอกาสไปไปเข้าไปในส่วนในการจัดการศึกษาในตรงนั้น